ฟองจ๋าพี่ยุงมาแล้วจ้า นี่แก เปิดประตูรั้วให้ฉันหน่อยสิ อะไรของมันวะ ฉันน่ะ เป็นแฟนกับคุณฟองเจ้านายของแก เปิดประตูรั้วให้ฉันหน่อย นี่แก คุณฟองแฟนของฉันอยู่ที่ไหนเหรอ โอ้ย คุณฟองอะ แฟนของฉันอะ เขาอยู่ที่ไหน อะไรของมันวะ แม่ยายเรานี่ก็แปลก คนมีตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่จ้างมาทำงาน ดันมาจ้างคนเป็นใบ้มาทำงาน ฟองจ๋า ฟองจ๋าพี่ยุงมาแล้วจ้า ฟองจ๋า พี่ยุงมาแล้วจ้า
อ้าวคุณยุงมาหายายฟองใช่ไหมคะ
สวัสดีครับคุณแม่
ว้ายตาย เรียกซะฉันดูแก่เลยค่ะเรียกอ้อยก็พอมั้งคะ
ไม่ได้หรอกครับคุณแม่ เพราะว่าอีกไม่นาน ผมก็ต้องมาเป็นเขยบ้านนี้แล้วนะครับคุณแม่
อ๋อใช่ค่ะ
เออ ว่าแต่ น้องฟองอยู่บ้านหรือเปล่าครับคุณแม่
อืม อยู่สิคะ
งั้น วันนี้ ผมขออนุญาตคุณแม่พาน้องฟองไปทานข้าวที่นอกบ้านนะครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วนี่ น้องฟองสุดที่รักของผมเขาอยู่ที่ไหนล่ะครับคุณแม่
แหมคุณยุงนี่ปากหวานจริงๆเลย แถมยังโรแมนติกซะด้วยลูกสาวฉันเนี่ยโชคดีจริงๆเลยที่จะได้เป็นว่าที่เจ้าสาวของคุณยุงอะค่ะ ยิ่งดูก็ยิ่งเหมาะสมกันยิ่งกว่ากิ่งทองใบหยกซะอีกค่ะฉันนี่อยากจะให้แต่งซะวันนี้เลยค่ะ
ครับคุณแม่ นาทีเนี้ย ไม่มีใครเหมาะสมกับน้องฟองเท่ากับผมอีกแล้วนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ทั้งหล่อ ทั้งรวย สายเปย์ พึ่งได้ครับคุณแม่ไว้ใจผมได้นะครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวแม่ <laughs> จะพาลูกเขยยุงขึ้นไปเซอร์ไพรส์ยายฟองข้างบนกันนะคะ
ครับคุณแม่
ทางนี้เลยค่ะทางนี้เลยค่ะ
ครับ ฟองจ๋า นี่ฟองจ๋าทำอะไรอ่ะฟองจ๋านอกใจพี่เหรอ
ใช่ นี่ฟอง แกทำแบบนี้ได้ยังไงบัดสีบัดเถลิงที่สุดเลย
พี่ยุงคะ ฟังฟองอธิบายก่อนนะคะ
ฟองจ๋าเลยพี่กดมากเลยรู้ไหม แต่เอาไว้พี่ค่อยไปจัดการกับฟองจ๋าทีหลัง ตอนเนี้ย พี่จัดการกับผู้หญิงหน้าด้านนี้ก่อน นี่แก แกรีบลงมาจากที่นอนแฟนฉันเลยนะ
แฟนของแกเหรอ ฟองเขาเป็นแฟนของฉันต่างหากล่ะ
ไม่จริง ฟองจ๋าเขาเป็นแฟนของฉัน แล้วเร็วๆเนี้ยเราก็จะแต่งงานกันด้วย
หรอ งั้นฉันก็ขอแสดงความเสียใจกับแกล่วงหน้าด้วยนะ เพราะว่างานแต่งงานของแก มันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
นี่แกพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า ฟองเขาจะไม่มีวันแต่งงานกับแก เพราะว่าฟองเขารักฉัน ไม่ใช่แก
ฟองจ๋าเขาไม่ได้รักแกหรอกเขารักฉันต่างหาก ฟองจ๋า ฟองจ๋าเลือกมาเลย ระหว่างพี่ที่รวยมากๆกับเจ๊ผู้หญิงคนเนี้ยฟองจ๋าจะเลือกใคร
พี่ยุงแน่ใจเหรอคะว่าจะให้ฟองเลือกตอนนี้
แน่ใจสิจ๊ะ ฟองจ๋าเรียกมาเลยพี่พร้อมแล้ว
ฟองเลือก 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 กัญญาค่ะ
ฮะ ยี่ฟอง นี่ก็เป็นผู้หญิงนะ ไม่รู้แหละยังไง แกก็จะต้องแต่งงานกับคุณยุงเขาเท่านั้น
ไม่ค่ะแม่ แล้วแม่ก็ไม่ต้องมาบังคับฟองด้วยค่ะ แม่ก็เห็นแล้วนี่คะ ว่าฟองชอบผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชายค่ะ
ยายฟองแกนะแก ลูกเขยยุงคะใจเย็นก่อนนะคะแม่ว่ามันจะต้องมีเรื่องอะไรที่เข้าใจผิดกันแน่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เคลียร์ให้นะคะ
ฟองจ๋าทำไมทำแบบนี้กับพี่อะ พี่อุตส่าห์ทนุถนอมฟองจ๋ามาตั้งแต่เด็กๆสุดท้าย ฟองจ๋าก็มาให้ ผู้หญิงคนเนี้ยเขาพาพรหมจรรย์ไปกับฟองจ๋าง่ายอย่างนี้เหรอ ฟองจ๋าใจร้ายมากเลย พี่รับไม่ได้ พี่รับไม่ได้จริงๆโอ้ my god
เออ ลูกเขยยุงคะ แม่ว่าที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะมันไม่มีอะไรหรอกค่ะเขาแค่หยอกล้อเล่นกันเท่านั้นนะคะเชื่อแม่เถอะนะคะ
คุณแม่ครับ คุณแม่พอเลยครับ ผมไม่จะฟังอะไรอีกแล้ว มันเจ็บมากเลยรู้ไหมครับ ที่เห็นคนที่เรารัก นอนกับผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าต่อตาแบบนี้ คุณแม่ครับ ผมต้องขอโทษจริงๆ ที่ผมไม่สามารถไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้อีก ผม ขอยกเลิกงานแต่งทั้งหมดครับ ฉันฝากเธอดูแลฟองจ๋าด้วยนะ ฟองจ๋า พี่ลาก่อน
โอ้เดี๋ยวก่อนสิลูกเขยลูกเขยยุงลูกเขยยุง ตายแล้ว ลูกเขยฉันงอนตุ๊บป่องกลับบ้านไปแล้วทำไงดีเนี่ย
โอ้ย
นี่ไอ้ฟอง แกยังไม่รีบไปขอโทษคุณยุงเขาอีกฮะ
ไม่ไปค่ะแม่
แกนะแกแกรู้ไหมว่าคุณยุงอะเขารวยขนาดไหน ทำไมแกถึงได้ทำแบบนี้ฮะเพราะเธอ เธอนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ทั้งหมดถ้าไม่มีเธอลูกสาวฉันคงไม่มีทางทำอะไรแบบนี้แน่นอน นี่ถ้าเธอรักลูกสาวฉันจริงนะ เธอก็เลิกยุ่งกับลูกสาวฉันซะเข้าใจไหม
ฉันทนไม่ไหวละเดี๋ยวฉันไปพูดกับแม่ของแกเองนะ
กัญญาอย่า
คุณป้าคะ คุณป้ารู้ไหมคะว่าคุณป้ากำลังทำร้ายชีวิตลูกสาวของป้าอยู่อะ หนูรู้นะคะว่าคุณป้าหวังดี อยากให้ยายฟองเขาสบายไม่ต้องลำบาก แต่คุณป้าเคยถามฟองเขาบ้างไหมคะว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าชอบอะไร ฟองเขาก็โตแล้วนะคะ แล้วนี่ก็เรื่องชีวิตคู่ของเขา หนูว่าคุณป้าปล่อยให้เขาเลือกเองเถอะค่ะ
กัน ฉันขอบใจแกมากเลยนะ แต่ว่า เรื่องที่เหลือเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อืม งั้นแกก็เคลียร์กับแม่แกดีๆนะ ตรงนี้หมดหน้าที่ของฉันละ
อืม
ฉันไปก่อนนะ หนูกลับก่อนนะคะ
แล้วนี่มันอะไร หน้าที่อะไร ลูกคิดจะทำอะไรอยู่ฮะ
คุณแม่คะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น หนูเป็นคนวางแผนเองค่ะ แกมาสักทีนะ มา มานั่งตรงนี้ก่อน
นี่แกมีเรื่องอะไรอ่ะ
คือ ฉันอยากให้แกช่วยอะไรฉันหน่อยอะ
อืม ได้สิ
แกรับปากกับฉันแล้วนะ
เออ รีบๆพูดมาไม่งั้นฉันจะเปลี่ยนใจจริงๆด้วย
ฉันอยากให้แกมาเป็นแฟนฉันหน่อยอะ
จะบ้าเหรอ ขนลุกไม่เอา
อุ้ยแก เถอะนะ แกช่วยฉันเถอะนะ นะ ถ้าแกไม่ช่วยฉันน่ะ ฉันต้องตกนรกทั้งเป็นแน่ๆเลยอะแก
ทำไมอ่ะ
ก็แม่ฉันนะดิ อยากให้ฉันแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งอะ
แล้ว ทำไมแกไม่แต่งล่ะ หรือว่า เขาหน้าตาขี้เหร่แกเลยไม่อยากแต่งด้วยใช่ไหม
เปล่าเลยนะแก คือเรื่องหน้าตาเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเลยนะเว้ย แต่ ฉันดูท่าทางเขาเหมือนเป็นคนโรคจิตอะแก แถมอายุเขา รุ่นพ่อเลยนะ
แล้ว แม่แกยอมให้เขาแต่งงานกับแกได้ไงอ่ะ
ก็เพราะว่าเขารวยมากเลยไงแก
แกรู้ได้ไงว่าเขาเป็นโรคจิต
ก็แกดูนี่สิ
เฮ้ย นี่มันลุงโรคจิตชัดๆ แล้วทำไมแกไม่เอาคลิปนี้ให้แม่แกดูล่ะ
ก็ฉันเอาคลิปเนี้ยให้แม่ฉันดูแล้ว แต่แม่ฉันบอกว่าผู้ชายก็เป็นแบบเนี้ยแหละ แถมยังบอกอีกนะว่าตอนสมัยพ่อฉันยังหนุ่มๆอะ พ่อฉันทำยิ่งกว่านี้อีก แต่ว่าพ่อฉันก็รวยนะ แล้วพ่อฉันอ่ะก็ไม่เคยทำให้แม่ฉันต้องลำบากเลยอะแก
แม่แกพูดงั้นจริงดิ
ก็จริงอะดิ แถมแม่ฉันยังพูดอีกนะว่า เรื่องแค่เนี้ยมันเป็นเรื่องเล็ก ถ้าไม่มีเงินอ่ะก็คือเรื่องใหญ่มากเลยอะแก ขอแค่รวยก็คือดีอะแก แม่ฉันพูดเงี้ย
โทษนะแก แกก็ไปบอกแม่ของแกสิ ว่าพ่อของแกรวยก็จริง แต่ก็ทิ้งแกกับแม่ของแกไปตั้งแต่แกยังไม่ลืมตาดูโลกเลยไม่ใช่หรอ
พูดไปมันก็แค่นั้นแหละแม่ฉันไม่สนหรอก ขอแค่รวยแม่ฉันก็ชอบหมดแหละ เนี่ยฉันไม่รู้ว่าจะหาหนทางไหนแล้วเหมือนกันฉันก็เลยมาขอให้แกช่วยนี่แหละ เผื่อว่าแม่จะมองเห็นว่าฉันไม่ได้ชอบผู้ชายอ่ะแม่อาจจะเห็นใจฉันบ้างอ่ะ
อืมอืม งั้นเดี๋ยวฉันช่วยแกเอง
แกสัญญากับฉันแล้วนะ
อืม
อุ้ยขอบใจมากเลยนะแก
โถฟอง แม่ขอโทษนะลูก แม่ก็แค่อยากให้ลูกได้สบาย จนลืมคิดถึงเรื่องพวกนี้ไปเลย มันก็จริงอย่างที่กันเขาพูดนั่นแหละ ว่าชีวิตคู่ ควรให้ลูกได้เป็นคนเลือกเอง งั้นงั้นต่อไป แม่จะไม่บังคับลูกแล้วนะ
แม่ หนูขอบคุณแม่มากเลยนะคะที่แม่เข้าใจหนูอ่ะ
ขอโทษนะลูกนะ